ถ้าเราทำของหาย เราจะเสียใจสามชั่วโมงหรือสามวัน มันก็แค่สิ่งของชิ้นหนึ่ง ถ้าเราเจ็บใจกับคำพูดคน จะเจ็บใจเป็นวันหรือแค่หนึ่งนาที มันก็แค่ความรู้สึกความรู้สึกหนึ่ง หรือถ้าคนรักเราจากไป เราจะเสียใจหนึ่งปีหรือหนึ่งวัน เราก็เสียเขาไปอยู่ดี หรือถ้าเราเป็นหนี้หนึ่งล้าน เราจะรู้สึกแย่เจ็ดวันหรือเจ็ดเดือน เราก็เป็นหนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงเวลาที่มันแย่ๆเหล่านั้น หากยืดเยื้อ มันไม่เคยให้อะไรกับเราเลย แถมยังจะสร้างผลเสียให้กับเราอีกต่างหาก เพราะฉะนั้น ขอให้จำมาไว้ว่า คนที่จมอยู่กับปัญหา จะมองไม่เห็นทางออก คนที่ล้มแล้วลุกได้ไวเท่านั้น จึงจะไปได้ไกลกว่า